สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่นัดลูกหมากยนต์จังหวัดอุดรธานีนะครับ หรือนัดยนต์ตกิจจังหวัดอุดรธานี เช้าวันนี้ มาพบการทำงานของช่างนัดเหมือนเคยนะครับ ช่วงเช้าๆมีโตโยต้าพรีรันเนอร์นะครับ โตโยต้าพรีรันเนอร์โฟวิน นะครับ มาด้วยอาการลูกหมากเสียหมดทุกตัวนะลุกขึ้นเช็คดูนะ เสียงดังเอียดอาดเอียดอาดนะครับวิ่งนะครับ ส่วนเวลาเลี้ยวก็หัวเพลานะฮะ หัวเพลาดังนะครับหัวเพลามันเสียเพราะว่ายางกันฝุ่นมันขาดนานนะครับ ก็เลยทำให้หัวเพลามันเสียนะฮะเวลาเลี้ยวจะดังแกรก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 นะฮะนี่คือเสียงดังของหัวเพลานะครับ หัวเพลาโฟ <coughs> หัวเพลาโฟวินนะครับ ถ้ายางกันฝุ่นมันขาดนะครับอย่าปล่อยไว้นานนะครับไม่งั้น หัวเพลาเสียนะฮะ โตโยต้าโฟวิลคันนี้นะฮะ ท่าทางจะลุยน่าดูนะฮะ ลูกหมงลูกหมากเสียหมด <laughs> ขี้โคลนเต็มข้างล่างเลยนะครับแสดงว่ารถลุยน่าดูเลยนะฮะ เดี๋ยวมาพบกับ การทำงานของช่างนัดแล้วก็โตโยต้าพรีรันเนอร์คันนี้นะฮะ ถอดไปได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับสำหรับโตโยต้าพรีรันเนอร์คันนี้นะ ตัวนี้เป็นตัวโฟวินนะครับ ตัวขับ4นะฮะโฟวิล มีลูกหมากปีกนกบน2ตัว ลูกหมากปีกนกล่าง2ตัวนะฮะแล้วก็ ยางกันฝุ่นเพลาหัวใน2ข้างนะครับ แล้วก็หัวเพลาขับด้านโน้นนะฮะด้านขวานะครับ แล้วก็จะมีลูกหมากกันโคลง2ข้างนะครับ ลูกหมากกันโคลง ลูกหมากคันชักลูกหมากแหลกนะครับ เสียพร้อมๆกันหมดเลยนะครับ ถอดออกมาเป็นบางส่วนแล้วนะครับ ลูกหมากกันโคลงหักเลยนะครับ ลูกหมากหมดอายุหมดทุกตัวแล้วนะครับ เอียดอาร์ตเอียดอาร์ตเลย เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลย เอียดอาร์ตเอียดอาร์ต ก็จะมียางรองกันโคลง ฝั่งสองข้างนะครับยางรองกันโคลงลูกหมากแหลก2ตัว ตัวยิ่งเบอร์19เนี่ยออกเลขอะไรแล้ว ยกคอม้าออกแล้วมาแล้วนะครับ ด้านขวายกคอม้าออกมาแล้วนะครับ ยกคอ ออก ยางกันฝุ่นเพลาตัวนี้ขาดอย่างนานถ้าทางจะขาดตั้งแต่นานแล้ว พอขาดนานๆปั๊บมันก็เลยทำให้เพลามันดังนะครับ เสียนะ เสียเลยนะครับ พยายามอย่าให้มันขาดนานนะครับยางหุ้มเพลา ถ้ายางหุ้มเพลาขาดต้องรีบเปลี่ยน ไม่งั้นหัวเพลาเสียนะ หัวเพลาด้านซ้ายถอดออกมาแล้วนะครับ หัวเพลาด้านซ้ายถอดออกมาเรียบร้อย เหลือหัวเพลาด้านขวานะฮะ วีโก้ถอดออกมาหมดแล้วนะครับวีโก้ Prerunner อันนี้บูชปีกนกบนนะครับ บูชปีกนกบนโอ้โหสภาพแย่เลยนะ สงสัยใส่แหวนผิดข้าง เพราะว่ารถเคยเปลี่ยนปีกนกมาทีหนึ่งแล้วนะฮะนี่ลักษณะปีกนกเชียงกงนะ ปีกนกเชียงกง สงสัยใส่ผิดข้างนะครับแหวนผิดข้างนะดูเอียง บูทล่างใช้ได้นะครับบูทปีกนกล่าง ใช้ได้อยู่ แต่บูทปีกนกบน เสียข้างหนึ่งนะ ถอดหมดแล้วนะครับสำหรับ Prerunner คันนี้นะฮะ ถอดหมดแล้ว ทั้งซ้ายทั้งขวาถอดหมดแล้วนะ ตัวบนขวาต้องถอดนะฮะต้องถอดกองออกนะครับไม่งั้นออกไม่ได้นะครับปีกนกบนนะครับ อะไรเสร็จสับออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ครบถ้วนหมดทุกตัวนะฮะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวีโก้คันนี้นะ หัวเพลาหัวนี้นะฮะของเก่านะครับ พอดีว่าจริงๆว่าจะซื้อเฉพาะแยกเฉพาะหัวนี้นะฮะ โทรไปแล้วพอดีวันนี้มันเป็นวันหยุดนะครับอู่หยุดหลาย ร้านอะไรหยุดหลายร้านนะครับก็เลยหาเฉพาะหัวไม่ได้นะฮะ ส่วนที่เหลือที่โทรไปก็คือ มีเฉพาะเป็นเส้นนะครับก็เลยต้องเปลี่ยนทั้งเส้นนะครับตัวนี้นะ เปลี่ยนทั้งเส้นเลยนะ เส้นหนึ่งนะฮะแล้วก็ตัวนี้เปลี่ยนยางกันฝุ่นนะครับ เปลี่ยนยางกันฝุ่นหัวในนะครับ ลูกหมากกันโคลงออกมาเรียบร้อยนะฮะลูกหมากกันโคลงใหม่เอี่ยม ยางรองกันโคลงออกมาเรียบร้อย ใหม่เอี่ยม ลูกหมากแหลกลูกหมากคันชักนะครับ ลูกหมากปีกนกปีกนกทำไมสีดำใหม่ๆนะฮะ ใหม่เอี่ยมนะครับจริงๆ ขัดล้างพ่นสีนะฮะ <laughs> ขัดล้างแล้วก็พ่นสีนะครับ ปีกนกบนเหมือนกันนะครับปีกนกบนเปลี่ยนข้างหนึ่งนะครับ เปลี่ยนเป็นมือสองให้ข้างหนึ่งนะครับ เพราะว่าบูทมันเสียนะ พอดีที่ร้านมีอยู่ตัวหนึ่งนะก็เลยเปลี่ยนให้เลยนะ ก็เลยเปลี่ยนให้ทั้งตัวเลยนะครับข้างขวานะครับนี่ตัวนี้นะ เปลี่ยนให้ทั้งตัวเลย ปีกนกบนเปลี่ยน ข้างขวาหนึ่งตัวแล้วก็ตัวนี้เปลี่ยนเฉพาะลูกหมากนะครับ สรุปออกมาแล้วเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวประกอบใส่รถนะครับ โตโยต้าวีโก้ Prerunner 4 Wheel นะครับตัวนี้ Prerunner 4 Wheel เครื่อง 3,000 D4D นะฮะ ตัวนี้ขาลุยเหมือนกันนะครับ ถ้าทางเจ้าของรถจะพาลุยเหมือนกันนะฮะคันนี้ <laughs> ข้างล่างเขอะเลย ขี้โคลนเต็มเลยนะฮะแสดงว่าลุย แสดงว่าทำงานรับเหมา ในไร่ในสวนหรือว่ารับเหมา ขุดดินนะครับน่าจะประมาณนั้นนะฮะ โอเคครับของออกมาเรียบร้อยเดี๋ยวประกอบใส่รถอีกทีนึงนะครับ ความละเอียดละออในการ ถ่ายทำในการบรรยายอาจจะไม่ถี่ถ้วนนะครับ เพราะว่านี่คือการทำงานโดยรวมทั้งหมดนะฮะของช่างนัดนะครับ ต้องย้ำก่อนว่าไม่ใช่การเรียนการสอนนะครับบางครั้งอาจจะไม่เต็มร้อยนะฮะ อาจจะไม่ได้ถ่ายทุกช็อตทุกมุม ทุกตัวนะครับ แต่ที่ถ่ายก็คือโดยรวมทั้งหมดนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ากล้องอาจจะมีวูบวาบไปบ้างนะครับเพราะว่าเดินดูงานด้วยเดินบรรยายด้วยถ่ายด้วยนะครับ ก็เลยกล้องก็เลย ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับต้องกราบประทานอภัยนะฮะ บางคนอาจจะเวียนหัวอาจจะอ้วกแตกอ้วกแตนก็ได้นะฮะ <laughs> ถือว่าเดินดูงานแล้วกันนะครับ ก็เหมือนกับเรามาเดินดูช่างซ่อมรถนะฮะ ดูส่องโน่นส่องนี่มองโน่นมองนี่นะฮะเหมือนกันเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวประกอบใส่รถนะครับ เริ่มประกอบเข้าไปแล้วนะครับ เริ่มประกอบใส่รถเข้าไปทีละชิ้นทีละชิ้น ทยอยประกอบเข้าไปเรื่อยๆนะครับ จีลูกค้ามาสายๆหน่อยหนึ่งประมาณสัก9 โมงนะฮะ9 โมงกว่าๆเกือบ10 โมงนะครับก็นัดลูกค้าประมาณสักช่วงบ่ายๆนะครับ ประมาณบ่าย 2บ่าย 3นะครับ ใส่เพลาเรียบร้อย ปีกนกล่างเรียบร้อยลูกหมากกันโคลงใส่แล้วนะฮะ ปีกนกบนใส่เรียบร้อยนะครับยางรองกันโคลงกำลังจะใส่ ฝั่งด้านซ้ายของช่างโจ้เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ ประกอบไปเรื่อยๆครับ ใช้เวลาไม่นานช่วงประกอบนะ ช่วงออกจะยากนิดนึงนานนิดนึงนะครับเพราะว่า น็อตบางทีมันสกปรกนะฮะบางทีสนิมมันกินถอดยากบ้างนะครับ ก็ ช่วงถอดจะยากจะช้าหน่อยนึงนะฮะแต่ช่วงประกอบเข้าไปไม่ค่อยนานนะครับ ตอนนี้ประกอบเข้าไปเกือบจะเสร็จแล้วนะครับ ด้านขวาเกือบจะเสร็จแล้วนะฮะ อยู่มาเกาเหรอเรามากเลยปะ ตัวนี้ต้อง mark นะ นี่นะครับตัวนี้คือตัวลูกเบี้ยวนะครับตัวลูกเบี้ยวตัวปรับศูนย์นะ ปรับปีกนก เลื่อนเข้าเลื่อนออก เรียกปรับ toe in toe out นะฮะเวลาตั้งศูนย์นะครับ เวลาถอดต้อง mark ตัวนี้ไว้นะฮะ มันจะได้อยู่ในตำแหน่งที่ใกล้เคียงที่สุดแล้วก็เดิมที่สุดนะ เวลาตั้งศูนย์จะได้ไม่ยากนะครับ เวลาถอดต้อง mark ไว้ มาดูทางด้านซ้ายนะครับ มาดูทางด้านซ้ายเรียบร้อยไปแล้วนะฮะ เสร็จสับเรียบร้อยไปแล้วนะครับช่างโจ้ประกอบไปแล้ว เหลือฝั่งขวาของช่างเซนะฮะ ลูกหมากแหลกใส่แล้วนะเดี๋ยวรอยางกันฝุ่นยางกันฝุ่นขาดนะครับ โอเค โอเคใส่เพลาขับนะครับ ใส่เพลาขับเข้าไปแล้วเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็คือประกอบคอม้าเข้าไปนะครับ ลูกหมากแหลกใช้คอม้าขันเข้าได้เลยนะครับ อยู่หรือมั้งคือหัวแน่งแต่ว่า ใส่เข้าไปเสร็จแล้วจะมีตัว ปินล็อกนะปินล็อกตอกพับไว้นะครับ เบิ่งได้มันสนิทได้ โชว์ได้ ปากหนามันสนิทกันวะ ใช่มันงอเข้าไป เสร็จเรียบร้อยทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วนะครับใส่ล้อเรียบร้อย เสร็จแล้วจะลงมาประกอบข้างบนนะครับมีกรองอากาศที่ถอดนะครับ ตัว Air4 ที่ถอดนะครับ ถอดเพราะเอาสลักปีกนกบนออกนะครับ เวลาเอาสลักปีกนกบนตัวนี้ออกจะต้องถอด กล่อง Air4 ทั้งหลายนะครับทั้งบนนะฮะทั้งบน ตอนนี้เดี๋ยวเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วลงมาประกอบข้างล่างนะครับ เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยลงมาตั้งศูนย์ตั้งล้อก็จบแล้วนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวีโก้คันนี้นะฮะตั้งล้อตั้งศูนย์ตั้งพวงมาลัยเรียบร้อย วิ่งลองแล้วนะครับนิ่งกริบนะ ขอบคุณที่ใช้บริการนัดยนตกิจอุดรธานีนะฮะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube ช่องนัดลูกหมากยนต์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ